ຫົກບໍ່ຈັກວະ.
ເລື່ອງປົກກະຕິ.
ງານກະຫົກຫົກພີ່ນ້ອງ. ສະບາຍດີ ສະບາຍດີຕອນຄ່ຳເດີເນາະ. ກຳລັງເຂົ້າຄົວເຮັດແນວກິນ. ເຜັດປະຕິທູ ເຂົ້າຄົວປັບມີດປາດມືຈຶບ. ແຊບ ປີ້ງຢູ່ບໍ່ກຸນຊຽງເພາະ? ປີ້ງໄສ້ໝູກັບຊິເຮັດຕຳພີ່ນ້ອງມື້ນີ້ນະ. ຕະກີ້ວ່າຊິປີ້ງປາດຸກ ແຕ່ວ່າຄ່ຳ ມື້ອື່ນກ່ອນ. ໃສ່ປາແດກສອງກະສັດພຸ້ນເດີ. ເຄັມໆ ໃສ່ເບິດ. ແລ້ວ. ຊີມຢູ່ບໍ່? ປາດໂທ້ ມັນມີນ້ຳເລີຍ.
ດຽວເດີ ວ້າວ ທຸກຄົນ
ກິນແຕ່ຕຳຄ່ະ ມົດລູກມັນບໍ່ໄດ້ຫຍັງ.
ໄຂ່ຢູ່ແມ່ນບໍ່ຄົງ. ຕຳສີມືສາວ วันค่ะ
ไม่ค่อยแซ่บ
กระถินจ้า แล้วก็ใส่ผักโหระพา แล้วมันหอมแล้วอะ
บูดแล้วบ่จักว่า ผักไว้คันโดน
ก็โรยลงไป
ใส่ได้อยู่ พอบ่
โอ้ ก็สิโคเล โคเล โคเล แล้วก็โคเล นี่หน้าตามัน แซ่บแฮงทุกคน ป๊าด
เดี๋ยวขลนให้ดูแบบ นี่ จะเป็นหยังวะ ใส่อันปลาแดกบ่หลายๆ แต่ก็ยังอืดน้ำ
น้ำ
เขาบอก
พดแล้วจ้า
เขาบอกว่าตำขี้ๆ ไปแล้ววะ
นี่ทุกคน โอ้
ตักไป
ไปค่ะ ตักใส่จานแล้วจ้า
คันเปิดฮ้านก็คือสิบ่ได้ขายให้ไผแหละ
ก็ให้แต่คนเจ้าของ
เฮ็ดกินเอง มันต้องเกิดจากความมักก่อนจั่งขายได้เนาะ เอ้า ว่าสิบ่เต็มจานเลยนะ โอ้ ถาดสี่เหลี่ยมเฮา
ที่ใส่อยู่กระโต๊ะ
เออ เอาบ่ แล้ว สาเหตุที่มักตำยามมื้อแลงก็คือมันได้อยู่พร้อมหน้ากันเนาะ มาเลยจ้า กินข้าวแลง
สบายดีจ้า
แข็ง มันอยากสะท้อนไฟนะ วางได้อยู่ เงียบสงัดหลังฝนตกมื้อหนึ่ง อ้าว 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 เห็ดปวกแน่ๆ พี่น้อง มื้ออื่นเช้าอีกสิไปเลาะ
เขาอันนี้เขาได้เห็ด
เขาเจ้าได้เห็ด แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้เลาะ
เขาขึ้น เขาอีก
ได้บ่
เห็ดอะไร เห็ดเผิ้ง
เห็ดเผิ้งเขาบ่
บ่จัก เขาถามมาชื่อหยัง ได้หลายเติบ
ซื้อไฟโคมมาใหม่ มื้อหน้าสิไปใส่เบ็ดปลา อีกประมาณมื้อสองมื้อก่อน
หัวเท่าไหร่
250 แต่มันติดหันนะ 28 เนาะ อันแบบหนึ่งที่มันบอกว่าดำน้ำได้นะ 220 แต่เฮาก็
เออ บ่เอา
มันก็ถืกค่ะ
จักแหละ แต่ว่าหากอันเป็นของไทยได้ เบิ่งนะมีแต่หน้าสีเหลือง อันนี้หน้าสีขาว ข้อยบ่มักไผสีเหลือง
บ่เห็นหุ่ง
ใส่เบิ่งก่อน มันเลยจะซื้ออีก ใส่ตัวนี้เบิ่งก่อน แบบกว้าง
ๆ หน้าแบบไหน
ดำๆ เยื่องห้าก้นเขาก็บ่เห็น
พ่อมึงเอามาคือมันเชียร์แต่บ่ทันได้ มึงเยื้องทางมึงหอบ้านก็บ่ฮอด บ่สาบบ่เข้าเดียวบ่ขึ้นไฟเขียวเลย
ยายอ่อนซื้อเมื่อวานค่ะแต่คง 450 เพื่อไปเถียงเอา คนละแบบ
แพงเนาะ ดีเลยอะ
มีหลายราคา
500
โอ้โห
แต่ว่ารุ่นอันนี้นะ เขาสวอนหรือว่าอัน
โอ้ย อยากได้ถือกับ 10,000 กีบ ไปซื้อน้ำเบียร์เลยเนาะ
เขาขายในบ้านน่ะเด้ แต่ยัง 300 ปลายพอดี ถือแล้ว ในงานใหญ่ขาย
ดี
ที่เรา 380 กว่าในงานใหญ่ มี 400 ประมาณนี้
คือแพงไปแต่เขายันเป็นคือพ่อเอามา ไปเจ้าบ่ฮอด
ได้คือ
เดี๋ยวนี้พวกแบบหัว
มันพอดีบ่เค็มเลย
มันมีถ่านมันนะ
ผมแบบมันน้อย มันเก็บไพ่บ่ได้หลาย มันเกินความแบตเนาะ
มันจะมาโคมกรอบ
เมื่อให้เราเลยดีกว่า
ไม่เอาจริง
ทำมันปิ้ง ปิ้ง
รีดออก
เอาไปต้มนะ อย่าเอาไปเนาะ
โอ้ เขาปิ้งแต่ก็เอาเห็นแหละปิ้ง
เฮาบ่ได้
บ่ได้รีด
เฮาว่าเฮารีด
เขาตัดเป็นคอเขาก็ปิ้งเนาะ
เอามาลาคือบ่ปิ้ง มื้อไหนกินก็ได้ เอามาเว้ย มันต้ม
อันนี้มันคล้ายๆ เพียอ่อนเนาะ
อันเขาปิ้งแต่ก่อนเขาบ่ได้อันนั้นแหละ
มันเป็นไข่อ่อน
มันคม
คือเหมือนในโมงคือเก่าแม่ มักไว้ดนๆ ก่อนนะเฮ็ดอันขาว ถ้าว่าเอาไปต้มแล้วเอามาปิ้งอะหยาบใช่ป่ะบ่
ไปลวกค่ะ มัน
โอ้ย
ดัน
โอ้ย
ตัว
เขาลวกมันหดเอามา อยู่เมืองไทยเขาไม่ใช่นะ เขาไปลวกซะก่อน มันพออยู่ร้านอาหาร
ตอนเขาลวกอาหารที่เขาว่าหยาบกิน จุ๊บจับเลย
เขาลวกเขามาด่างเขามาหมักมัน
สูตรของเขา
อ่อน
คนมันแซ่บ
ค่อย
โอ้ย ยุงดิ
หมูกระทะเขาใช้โซดาเธอ10 ขวด
ใส่น้ำจิ้มหมูให้มันนุ่มนะ
ไอ้พลอย มักโซดาไว้เลย เขาผสมแล้วเบิดแล้วปักโซดาลงมา
เบกกิ้งโซดานะมันทุย
ต้องใส่พอประมาณไง
7 ขวดโซดา
ใส่คือเจ้าไม่ได้หรอก ทำอีกขอว่าใส่อันสองอันพอแล้วใส่
เคย
รับเนื้อ
ทางเขาทางใช้ถ้วยเพียงแอว
ทางคือจะมาข้ามนั่น
ไปยัง
ให้น้ำจิ้ม
ทางเครื่องใส่เสื้อผ้า
อืม
บนมากอันเอาไว้พายพวก
เขาเป็นเจ้า
คนก็ได้
เราไปอยู่ห้างนั้นนะ เขาคาหมูนะหมอแล้วน้ำจิ้มนะเพื่อละหมออันนี้ใหญ่
ไทย
ที่เราไปซื้อน้ำอาหารแอนนาเลย ทำมองนะมันตุ้ย
ไปอยู่ไสนะ
เขาคาหมู
อยู่ไทยหรอ
มันจะเอาลง หมอบอกง่าย คนน้ำจิ้ม
ใหญ่ในหม้ออันน้ำชุบหมูกระทะในเพียงแอว
หมอไปแล้วชุมหออยู่ในโซน
สองหมอ
กับชีวัน หมอเบอร์30
เป็นนัวกับถ้วยฟองเอา หม้อใหญ่กับถ้วยใหญ่หม้อน้อยกับถ้วยน้อย เป็นนัวกับมันเป็นถัง
อยู่เพิ่งเปิดร้านหมูกระทะได้ด้วย
โอ้อยู่ชาวปีผู้เจ้าเจ้า
แล้วมันกำลังจือสูตรนะครับผม
หมูเก่งของเจ้า
บ้านเฮามันใส่เส้นหลาย บ่เหมาะดอก
ยังกระเพง
แม้แต่หมูอ่ะ
ปวด
ก็ออกมาส่งเสร็จ
มีหลายคน
ไปเนี่ย
มันบอกมา มีส่งขนาดไหนที่เวให้แล้วสงสัยเรามีหลายคน สั่งอย่างอื่นมีใหม่อีกเนาะ หกประเภท
ใช่เนี่ย
ชอบไหม
มันยังไงนะ
ผู้สั่ง
โอ้แต่ก่อนเราคือผู้ชม
กล้วยอย่างนี้
ถ้าจองไข่ซะลงใหม่ไว้แล้วมันขับมันไปอ่ะมันขับไปอ่ะ ถ้าระบบมาส่งอะไรอย่าง
หัว
ใช่ลูกเราก็มีเนาะ ใช่ลูกห้าส่งแถว
ขัดหัวใช่สารพันออกมา
แต่ลูกเราก็มีเนาะ โอ้โหไม่
ใช่ลำพันเราก็มีลูก
เอาเลยยัง หมักไข่เป็ดมันแซ่บอยู่นะ เออ
นะครับเนาะ เอาแล้วมาเก็บเอาขายมัน เอาละ 10 20 หน่วยก็ดีแล้ว
กระตุกกระยกแยกยกแยก โทรทัศน์กะตายเพราะโทรทัศน์พี่น้อง ใส่ได้ยินเสียงหนังแล้วซั่น อีพ่อเราปิ้นออกข้างไผแว่
กำลังม่วน
ม่วนละ เบิ่งโทรศัพท์
ขึ้นดูเริ่มขึ้น
ไว้ก็บ่มาจะถือ
เขาจะมาเป็นแบบนี้มาถ่ายคลิป
แซ่บอยู่นะ
บ่ถืกปากปานใด
ปิ้งบ่กุนเชียง บ่ ที่จริงไข่เป็ดมีเด้ บ่ได้ต้ม
บ่ได้กินแต่เช้า
จะลืมเนี่ย ลืมเลยกิน ขอกินของกินยา แค่มันโคกแล้ว มันแค่แพ้ยา กินยา มันออกมาตามลำคอ มันแพ้แล้วก็
ที่ไปเก็บเอาอันนั้นเด้อ ซองยาของโฮงหมอน่ะ แยกออกจากกันคนละอันคนละอัน แล้วเอาไปให้เขาเบิ่งบัดนี้ ว่าเคยกินยาพวกนี้มาแล้วแหละ
หลังจากที่กินข้าวแล้ว อีแม่น่ะบ่ได้อยู่บ่ได้เซา เริ่มต่ำหูกพี่น้อง ตอนนี้ก็คือต่ำหูกแพรขาวเนาะ ทอผ้าขาวที่เอาไปตัดเสื้อดำหั่นล่ะ ลูกค้าสั่งเข้ามาหลายแฮงพุ้นนะ เพิ่นสิตัดหลายโตแฮงฮอบนี้นะ อันนี้อะ เครือนี่อันได้ประมาณจักโตแม่
จักบ่ฮอด 10 ดอก
เก้า เจ็ด บ่ฮอด 10 โตแล้ววะ จักวานี่
20
20 วา 2 วาต่อโตหนึ่งบ่ แพร 2 วาต่อเสื้อโตหนึ่งเนาะ แล้วก็สิไปตัด เพราะฉะนั้นนะ ผู้ใดที่แชทผ่านสาววันน่ะ ต้องถ่าเด้อทุกคน เพราะว่าอีแม่ลาวกำลังทอผ้าอยู่จ้า
โอ้ย มันบ่ได้ง่ายดอก
อันนี้คือขั้นตอนแรก ขั้นตอนต่อไปก็ต้องไปตัดเสื้อ ไปย้อมเสื้อ จั่งสิได้ฝากให้ทุกคนเนาะ
จักไผสิได้ ไผบ่ได้
จักได้บ่ได้ก็จั่งว่ากัน สืบอยู่มื้อสองมื้อคน แล้วก็เอามาตำ ปอกๆ ตำทั้งกลางเว็นกลางคืน ส่วนหลายกลางเว็นลาวไปหั้นไปนี่สิบ่ค่อยได้ตำ ลาวหามาตำตอนกลางค่ำกลางคืน หลังจากที่กินข้าวแล้วเนาะ ตำแล้วก็ไปนอน ยามมื้อเช้าแต่เดิกนำบ่
โอ้ย แล้วแต่ตื่นเช้าตื่นสวย
โอเคละทุกคนเนาะ คลิปนี้ก็คือสิลาละเด้อ ขอบใจเบิดสู่ผู้สู่คนที่ติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้สาววันเด้อเนาะ ไปแล้ว สบายดี
สวัสดีจ้า
พ้อกันคลิปหน้าจ้า